ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ ญาติๆที่มาจากสิงห์บุรีครับมาไกล อาแต้ครับขอบคุณ ก็ ขอบคุณ ญาติๆที่อยู่ที่นี่ ตากฝนมาครับขอบคุณครับแล้วก็ เพื่อนๆที่มาจากพัทยาที่มาล่วงหน้าก่อนแต่เช้าครับ ขอบคุณครับแล้วก็อาจจะมีตามมาก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้า ขอบคุณแม่ ขอบคุณพ่อครับ ที่ทำให้เกิดมาครับ ขอบคุณอามินขอบคุณพี่แหม่ม ที่รับ ผิดชอบต่อจากพ่อมา รับเลี้ยงต่อมาจนมีทุกวันนี้ครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงานนี้ ถึงฝนจะตกก็ยังนั่งอยู่กันก็ขอบคุณมากครับ
เวลาไปหาสาวเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยารอหน่อยนะแล้วพี่จะไปหา ที่รักนะ อย่าเพิ่งน้อยใจ สาวโสดอยู่ทางไหนส่งเสียงหน่อย เป็นจังไหนละพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนละพี่ก็ยังมีเจ้าตามไปบ่อย ไอ้คนละคนละพี่บ้างละให้เขาให้เราไปเล่นเอาพวกกันแค่สองคนกันมาโดนไปยังมีลอยลอย